แยงไปถึงอย่างนี้มันนั้น เทียบเล็กเจ้าวันนี้ค่ะ
ตีเราตีการโจมัน
ไม่มันวันไหนการเนี่ยเจ้าวันนี้เทียบเล็ก
ด้านหนึ่งตีเราตีการโจมันแบบนี้
มันไม่ต้านอย่างที่ไม่แต่ว่า เราเทียบ เล็กไปถึง ก็อิดเลยนี่ ก็อิดเสร็จก็โลเท่านั่นนั่น
คือหายเป็น
บ่อยว่าล่ะ มันผมไอ้นี่มันเป็นขั้นตอน
ก็ยาวเลย ก็ยึดก้อนเดี๋ยวต่อตีเราเดี๋ยว
เออแต่นี่ มาด้วยยึดด้วยยึดมา เราเด็กผู้ ซึ่งเจ้ามันจะยึดด้วยยึดเลย
ได้แต่ว่ากอง
ก็ทำด้วย จับว่าเรา
ชาชาวบ้านไม่เอาอ่ะ ชาวบ้านไม่เอาใช่ไหม
ก็ไม่เอาเลยชาวบ้านงง ทำแบบนั้น
อ้าว คือคือเรามันจะอมว่ายึดแม็ดไม่จะไปจนเราขนาดนี้
อ๋อ
จับว่าลุย ถ้าเท่าฟังคือกระปังแม่ต่างๆ มันก็ก็
มันฟังกับแข้งนะเวลาฟังก้องโตหม้อก็ไม่รู้
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นระดับก้านนะ
อืม
เล็กไปเทียบ
ไม่เป็นระดับก้าน ซึ่งเล็กเรียบเวลาเราไปก้านเลย เลขไอ้กำแพงนู้นก็ไงสามนู้น มันก็ไปเรื่อย เรากี่ร้อยเมตรเลย นี่เราทำหมดสำเร็จ อย่างที่เราทำเลย เราทำนะ
ก็ทำได้ ทำหายว่าเลย
ว่ามันไปกันว่าเออ
เราทำได้ เตะอันนี้เลยเตะคุดเราคุดมาคุดไม่ต้องเติบซึ่งเราเตะ
มันเออ
เบอร์เต็มก็ได้
เราก็ได้พอมันลงไอ้ว่างว่างไอ้ไอ้ไอ้ตีนมันใช่ไหม
มันเนี่ย มันเนี่ยตามทิพเราคุดตักเต้ทิพนี่เต้ทิพได้ลงซึ่งเราเตะปูในเต็ม
อ๋อ
มัน
เรียบร้อยจบ
ก็เดินการเลย
เรื่องการเลย
โอ้ถึงการจับก็มันจับเมื่อ
จ้า
อืม
เรียกเราหลานนะอย่ามันไม่อย่ามัน
เนี่ยเดี๋ยวผู้รับเหมาตกลงกับเจ้าบ้านแบบ
มันมันมันคนละเมาแบบนั้น
เราทำไปตามเรื่อง
บางบ้านก็ ก็เราเล่นกันตกลงว่าใจเราทำเร็จนะอ่าโอเค
อืม
มันก็ไม่เอาไป
เราทำเร็จกัน มันต้มแต่ว่าเล็กกันรอยรู้รู้
มันไม่ดี เราทำงานเราทำได้งานหนึ่งอยู่เรื่องเดือนไม่ดีว่ายายเป็นโรคไปดีอยู่
อันนี้นายนี่
อืม มัน
จริง
มันโดนในนั้น
คำดำเนี่ยเอามาก็ไม่เจ็บเมื่อเนี่ยเราทำได้กัน
จริงเรามันหลายวันไปแล้วเลย
อะไรวันลาวเลย
ไม่เจ๊เราทำเร็จนั่นไม่เจ๊
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่จริงมันหายบ้าเลย
มันหมายว่าอันนี้เรามาตุกมา มา
เช่นเราทำแบบที่บ้าวันกับเราทำแบบสิบวัน
มันมัน
เยอะเลยนะใจมีมือ
แต่
ใจ
<laughs>
ใจมันมาจากที่มือ
อันอันอันอยู่ที่เทคนิคของเรานะ
ความจำเที่ยเลยในกำแพงโยนโต้ต้อมไหลลังเร็ว
อืม
เร่งเทเลือปืน
อืม
เนาะเนาะ
มันได้
โอ้ยาวเลยโรยว่าเมตรเนาะ
มันยาว
ไอ้โม่โม่ดีโม่จังหวัดกรุงเทพ
เม็ดปันโจ้งเม็ดปันจ้ำ
อ๋อเลย
เม็ดปันเดี๋ยวแต่ความอย่างไงกันแล้วตัว
มัน
อันนี้อยากกันเจอ
อันนี้ยากนั่นพอ
อันนี้ถือไอ้นี่ถือว่ายาก
หรอมันมันปืนมันมัน
อืม
ข้างหลังมันเป็นปูน
คูณกันนะต้องแทน
ถึงตุ้มไม่รู้กี่กี่คนเล่รู้ตุ้มจากนู้นจากพอตั้มไป
ตรงนี้เป็นทิศเป็นเสียมาเยอะ
เลี้ยง มัน บ่อลอยตัวนี้บอกเขาวะ
เนี่ยวัดได้เดี๋ยวพอตึงดินก่อนเลย
เออเออไม่ว่าทิศว่าทิศ
อืม
เดี๋ยวผมว่าเลือกสิบเจ็ด
ร่อง
ตัวน่าจะเลิกกัน
เลือก
เรา ตั้มป้าลอยบางเองกาลอยเตรียมเอวเนาะ
มัน
เออ
เออบางเองคูดลงไปเตรียมว่าเข้า
อืม
โยมันกวนก้องมันกวน
ลงมานาน ไม่ไม่ได้ระดับนี้
มันกวนเลย
คือ
ว่าตำไปตำมาแกว่าต้มดินแกต้มดินให้สองปืนตัวลูก
อืม
นายเนี่ยถ้าคิดต้องเป็นมั้ง
ต้มดินดินก้าน
แต่นั้นไม้
หาเลย
ใช่เดี๋ยวเป็นแต่ว่ายังจันเลยเหรอนู่นตรงนู้นยังจันเลยเหรอ
โอ้
มันตรงนู้นอย่างกันเลย
มันยัง
ฮะ
คิดเรื่องว่าเดี๋ยวที่บ้านเต้น
ไอ้นู่นเลยแต่เราลุ่มนู้น ปูนเป็นกันบุ
มันถึงแล้ว
อืม
เออตั้งปูนเร็ว
ไม่
หมายว่าว่าได้เร็วว่าได้
ตอนนี้แกว่าแล้วไม่จะตรงนี้แต่น้อย โยแต่ว่าจะดูแกว่าน้ำนี่โยที่บ้านเต้น
เลือด
เออ
เลือดเลือดที่มาที่มา
ที่มาที่บอก
สิบหกสิบเจ็ด
โบเต้ โบเต้ตั้มตั้มไม่อยากยังก็คนแล้วจ้า
อืมมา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 
นะไม่ได้แก
เออพอกลับไปจะเลย
เออเรื่องเต้ถุงเต้ถุงไป
อ่านนกลาวเดียวตัวนี้ ดินเดียว
ลุงกลับไปแล้วฮะ จาโบนี่ลุงไปจะไปหมดเลย
เห็นเนี่ยเรา
มัน
เมตาอ่าไปโอ้
เป็นรุ่นลูกวันว่า
ไล่คนเลยไล่คนเลย
เดี๋ยวไปแล้วมาพูดอย่างนี้กินได้ไหนบอกว่าให้
เอ๊ะนะโอ้แต่ว่ารุ่นนี้ ลูกหลานมาไม่นะตัว
ไป นอนไปโคตรลุ่มโน่นเลยไปตก
ตัวอย่างเงี้ย
อืม
ไปใหญ่ไม้ให้ก่อน
เนื้อแก้ว
โอ้ยมาคุดลุ่มไปใหญ่ไม้อะไรล่ะเกี่ยวอะไรล่ะ
มึงไปกุดเล่แต่กันนะก็มัน
เดี๋ยวก็ข้ามไปคุดลุ่มที่ไม่มีไม้อยู่เลย
ผมมีร่ามไปซื้อหรอก
มาตัวเดียวบอกแกเลย
โอ้ต้องไปตามขั้นตอน
มาเลยบอกมาแต่รุ่นไม่ใหญ่ไม้ที่
เออ อ้างเวลาเลยว่าโดนไม่ใหญ่มาให้ผม
ไปยึดโยนแต่ตะก่อนนะก็ ก็กวนให้เด้อ
<laughs>
อะไรตัวอะไร
ก็ประกาศจับ
ได้เลยไปยุ่งไปยุ่งนี่ก่อน
ยุ่งนะ
ไปยุ่ง
แต่เล็กบ่เห็นเนี่ยเล็กว่ามันพออยู่
เดี๋ยวไม้เนี่ยหัวไม้หรือตั้งตั้งกดเก็ดกดเก็ดเป็นไม่ยอมต้องทำเลย
ไม่เป็น มันมันเดี๋ยวมันมันเพลงเพลงถือว่ามึนเม็ดหรอ
เดี๋ยวมันต่ำมันมันเอาต้นหมากมันต้องไปตามไอ้ก้าโตก้าเฟอร์นิเจอร์นะเอามันช่วย
มันมันมันช่วยมันช่วย มันช่วย
อยู่กันนั้น
ของฟิเชอร์
ช่วยนะต้องดันดันมันนันยางอันได้
เออเมื่อกับไม้ต่ำเต้าอะไรเนี่ยป้าไปแควกไปตามมันไม้
เออ
มันคน
ต่ำเต้ามา
เห็นแกโก้ก่อนแกน่าจับถือได้จนตอนนี้
จีน อืม
เห็น
อ๋อมันหมดหลักมันหลักก็ถือถือเป็นคน
เออ มันถือ
มัน
ไม่เอาเลย
ถือด้วยได้ วันเห็นเริ่มตอนนั้นจะ เรียบวีได้แล้ว
ไม่ใจตืบไอ้นี่ไม้ไม่ใจตืบมีไม้แต่ก็จับเอ็นตาตาก้านี่
ตาน้ำปลาอยู่เลย เออ
ไม่ใจตืบแล้วเดี๋ยวกดกดนี่ มันเดี๋ยวยาวมันไม่ใจยาวแล้ว
ไม่โอ้ยนู่นไม่ไม่ไอ้ปริศนาเดี๋ยวก็เอาโกโก้แต่หนาบ่มนู่น
ดิจหน้าเนี่ยเอ็นเขาไปห้าเขาโปลกกัน
อืม
บ่ม
เกตายมั้งงั้น
โตวิเดียวนี้
เป็นโยไม้แต่กัน
มาเลยเยียบเลยเยียบเลย
ไม่เดี๋ยวก็รู้ไปก็เจอ
แล้วนู่นย่างหน้านะ
อืม
ตอนนั้นแต่ว่ารัฐบาลนี่แต่ว่า
เออก็ให้โปลกกันยังโอ้ยังไง
อ่า
นั่น
ปลูกยางนาเต็มมัดคิดว่า
โปลกเต็มมัดไม่ใจต่ำได้ได้
ไม่ดูปากได้ว่าปากตายนี่พวกว่าจะ
อันแหละแต่ยังแต่ก็ปลูกมันใกล้จนแต่ได้ลอยเรือ
อืม ย่างหน้าย่างหน้า
คนคนตรงกันเป็น
อืม ก็ปลูกปีนั้นตัวในนู้นเนี่ย
ไม่ใจตั้มพี่ได้ได้ผมไม่มันว่า
มาไม่
อดอดนะ
มัน
อันนั้นมาเจอด้านเบสตั้มมันโม่พงกันนะ
อันต้นกันไม่ได้ตาโปรงกันนั้น
ไอ้ที่เดียว เออไม่ใจ
มันว่าไม่อย่างนั้นนะ
ไม่ติด
ไม่ใจยังไรนวลปวดปวดนี่
ไม่ใช่ไม่ไม่ ปวดปวด
มันกูว่ามั่งแต่ก็รุนน่ะลงให้ตัว
ไอ้นั่นไอ้กูว่านะ
อืม แต่กูหวาน
เออ
ตีปั๊บจมหัวคนคนโหนตั้งละปุ๊ตีปั๊บจม
เออ แต่ตั้งแต่
อืม
หัวคน
ยังบ้านในบ้านนั้นลงแกตรงแต่เด็ก ตั้งเนื้อเพียงเท่เนื้อเพียงว่าก็กูว่าเพียงเอง ว่างอย่างเดียวแม่กู
คนคนยัง
เดี๋ยวว่าไอ้มี่ไอ้มี่ไปซื้อไปทำไม้แบบ
ว่างอย่างเดียวแม่กู
ปั๊บเดียวนะวนเดียวก็เมียจับ
เรียบร้อย
อืมกู
เดี๋ยวถึงก็ตีก็แบบก็ยำตีอยู่
มา
ตีไม่อยู่ไม่ต้องว่าว่าจิ้มปั๊บก็ตอกปุ๊บเดียวจมเลย
อืมตรงเลย มัน
จำดูดไหม รักกันเกตายตั้ง ตั้งยัก ไปด้านแบบตายเนี่ยไปมาย่างเวน
เนาะ
มันมายัง
มาย่างรุดยอดเลยก็ว่าบิดไม่บิดไม่คูไม่อัน
อืม
ย่าง
เลย
ไม่บิด
ไม่ย่างไม่ย่างดีว่ากันเลย
มาย่างละมาย่างบิดที่เดียวมาย่าง
เออ ไม่ย่างเออตอน
ออกกัดออกตั้งตักเบ็ดบิด
อืม ตอนนี้
เดี๋ยวมาย่างไม้เธอเนี่ย โอ้ย
แต่นี่เดี๋ยวเราย่างอะไร ผมมันมันลงรอยเลยรอยใช่ไหมย่าง มันมันเดี๋ยวเราไปทำหัวเพชร
เดือนไม่ได้มาย่างมาไอ้เจ้าอ้วนประเภทนึง
อืมนั่น
ไม่ไม่คือ
จะไม้โกนซึ่งอยู่ในดินเองในจะโดดเอ็นที่จะน้ำมกไว้ก็จะไม้
ซึ่งนายโยเขาเขาเขาง่ายไม่ไม่เลย
ก็มากับขนได้ขนได้แต่คือ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
แต่นี่มันไปคือขนแต่ ใช่ครับ
ลากเขาเลย
อืมนั่นหลักหลัก
งานได้
หลักได้
หลักโกนมาทำหมายเตือนนั่นเลย
พวกนี้เลยแต่อยู่หน้าวัดนั้น ก็ให้ขนเนี่ยแต่แต่ มุยมุยเราหนูจักเนี่ย มุยเจ้า มุยลำกุนเฉยไล่ โอ้บักปลาเนี่ยใกล้ท่านกันเลยกัน
อืม
หมายก็เขาหมายเรียนกันยัง นั่นได้มัน
อืม
เรื่องหมาย เตรียมหมายเรียน หมายย่าง พ่อโม
<laughs> เดี๋ยวแกพูดเดี๋ยวแกคุดจากตรงนี้ไปตรงนั้น
เดี๋ยวก็ต้องไม่แล้ว
อืม <laughs>
ได้เลยแต่ตอกออกเลย ออกมาแต่เลย